มันคือย่างคือชูชกแท้ กกโกค่ะพี่น้อง เอานางรำก็มีผู้เดียวกับวันนี้ ยอดสนมยอดสนม นางรำทั้งคนไหม ตีกันแล้วตีกันแล้ว
บ้านกกแพงหนูหัวบ้านกกบอก ว่าน้ำค่ะว่าน้ำ ว่าบ้านกกโกหาพวกลืมซื้อบ้านเจ้าของ
ผู้ใดหาเรื่องนะครับ
บ้านกกแพงค่ะ
ผู้ใดเลิกมันครับนี่
บ้านกกแพงค่ะ
มีสิทธิ์ปรับแพ้อะไรนะครับ
หาเรื่องเลยค่ะ
ผู้นั้นก็ว่าผู้นี้ ผู้นี้ก็ว่าผู้นี้ เอากล้องวงจรปิดก็มีบ่ครับ
รีเทปมันก็ได้ค่ะ รีเทปมันก็ได้ค่ะ
เอาจังซี่ เอาจังซี่ งานจังซี่ก็ยังให้มีการมีเรื่องมีราวอยู่บ่ครับท่านพ่อผู้ใหญ่ครับ
มาก่อนหาเรื่องนะคะ
หยุมหัวบ้าน หยุมหัวบ้านกกโกจะได้จังสิวแตกโป๊ะเลย
สิวยังเป็นได้
สิวไม่ได้ไหล
บ่ลงเลยบ่ สูสีกัน ยังสิหาเรื่องตัดสินบ่ครับ ฮะ โอ้ เอางี้ครับ รอบสุดท้ายในการตัดสินกรรมการทำใจลำบากครับ ตอนนี้คะแนนบ่ทันได้ออก ขอตัวแทนแต่ละกลุ่มแต่ละหมู่บ้านนี้ส่งมาหนึ่งท่านครับ
มา
สุดท้ายครับ
โชเฟอร์ โชเฟอร์ โชเฟอร์เนี่ย
รายการนี้เท่านั้น
นางรำน้อยหิวข้าวแล้วบ่
คือ หมดเลยตัวนี้
กินข้าวหรือยัง
ผัวเมียจ่ม ผัวเมียด่า ด่ามาเนี่ย
แม่กินแล้วบ่
โอ้ กินแต่มาเฮ็ดแล้ว
อันนี้ซิมน้ำข้าวปุ้นอยู่
ราคา 1 กล่อง 359 บาท มื้อนี้ครับ สามกล่อง 1,000 กว่าบาท เหลือ 999 บาท
เอา
ซื้อแต่กาแฟก็คุ้ม แต่ว่า
ผ้าแดงคือแอวหา ผ้าแดงคือแอวแม่บ่เนี่ย อยากเมียแล้วบ่
ชุดสามกล่อง
คือแอวแม่อยากเมียแล้วบ่
แก้วสวยๆ พี่น้องครับ แก้วเสดิร์ดสวยๆ เนี่ย ชุดแก้ว
ผ้าแดง
นะครับ แล้วก็
อ่อนๆ เลยค่ะพี่น้อง
เลือกเอาเลยว่าแก้วหรือเสื้อ
ก็มอมมาทันได้หุงอยู่ผ้าแดง
ของมันต้องมี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องครับ นี่ข้างหลังสิเป็นลำเพลินเต้ยเสดิร์ดงามๆ ผู้ใด
น้ำหวาน เขาคือว่าสิวแตก สิวแตกเลย เขาหยุมหัวสิวแตกเลยบ่
เริ่มเที่ยงเป็นต้นไป คนไหนจะเอา FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงตัวจริงเสียงจริง
เอา พี่น้องคะ เต้นอยู่หน้าจอคือผมยาว
คนไหนจะเอาพิมพ์เข้ามารับ ขอเวลา 10 นาทีครับ เริ่ม คนไหนจะเอาพิมพ์คำว่ารับครับ กาแฟเสดิร์ดสามกล่อง 99 บาท แถมเสื้อ คุ้มเกินคุ้มครับ หมดแล้วหมดเลยครับ ของยังบ่หลายครับ ก่อนสิว่าการตัดสินกรรมการครับ โปรมาแรงครับ โปรเมียจ่ม หมดแล้วหมดเลยครับ
พี่น้อง คณะกรรมการกำลังเรียบเรียงคะแนนอยู่ค่ะ
ชิโน่ มีคำว่ารับขอเบอร์โทรครับ คนไหนจะเอาพิมพ์คำว่ารับ ของมันต้องมี FC สาวน้อยเพชรแพงตัวจริงเสียงจริง หลังจากผู้ใดได้เสื้อแล้วต้องมีแก้วครับ
เอ้ย ไปกินก่อนหมู่
พิมพ์คำว่ารับครับ 999 บาท หนึ่งชุดครับ ก่อนสิว่าการตัดสินครับ
แม่นางรำเฮาหิวข้าวพี่น้อง
คนไหนจะเอาพิมพ์คำว่ารับครับ
มีปวง
หิวข้าว
หิวข้าวเจ้าก็บ่กินข้าว ก็มากินผัก
มือลูกโป่งที่หาครับ
เอาเที่ยงกินข้าวปุ้นบ่ เที่ยงกินข้าวปุ้น
ขอบคุณคุณจตุพรครับ ขอบคุณ
แต่แซ่บแท้
ที่ครับ โอเค จบครับ 999 บาท แถมเสื้อ
เอาคือบ่ผัก คือบ่ผัก
เลือกเอาเลยครับ
ผักหมดแล้ว
ก็มีพวงเลยพุ่นน่ะ ผักบักหลาย
ว่าไปกินหมดแล้ว
นางรำบ่หิวค่ะพี่น้อง
ขอบคุณคุณทวีรัตน์ครับ
แซ่บบ่
ของมันต้องมีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงตัวจริงเสียงจริง
บ่เป่าบ่
ขอบคุณคุณเจริญรัตน์ครับ พิมพ์คำว่ารับขอเบอร์โทร 10 นาทีเท่านั้นครับผ่านไปแล้ว2
ตาแซ่บเลยพี่น้อง
นาที
คือว่ายกถ้วยหูบโลดตัน
ถ้าคิดว่าเจ้าของเป็นตัวจริงเสียงจริง FC สาวน้อยเพชรแพงครับ
น้ำยาแซ่บแซ่บไปเลีย
ของมันต้องมี
เปียเพิ่นใส่อันปลาแห้งไหม
ของมันต้องมีครับกาแฟเสด็จ 3 กล่อง 999 บาทแถม
บ่อีหลีน้ำยาแซ่บไปเลีย
ปลาแห้ง
เสื้อ
คุณแม่สุภาพเฮ็ดเนาะ
ขอบคุณคุณบุญชัว
มือแข้งก็ไปจังสี่เนี่ย
เอามือแข็งงบเฮาก็บ่หลายอันนี้ปลาเธอว่าจักไม่เหนียว
ขอบคุณคุณลุงอรุณครับ
แซ่บไปเลีย
เสียปลาทูทั้งปลาทูเนาะ
ขอบคุณคุณพาคินครับ
แม่ แซ่บเลยหิว
ผู้ใดมีเสือแล้วตามได้ครับเสื้อมีแก้วเลยครับ
แต่ว่าแซ่บอีหลี เอาอีกบ่น่ะเบิ้นบ่น่ะ
เหลือเวลา7 นาทีครับ
นั่งนั่ง
ของมันต้องมีของมันต้องมีครับ FC สาวน้อยเพชรแพง เสื้อสวยๆ ขอแก้ว
บ่แม่นยายปวงเต็มถ้วยอยู่
จัดโปรโดยกาแฟเสด็จครับ3 กล่อง999 บาท
แซ่บไปเลียเนี่ย
แซ่บแล้วเฮ็ดแซ่บยังวะ
คนไหนจะเอาพิมพ์คำว่ารับขอเบอร์โทรครับ
แม่เมื่อล่ะพี่น้อง
จะมาคนหนึ่งคนสองพี่น้องครับพิมพ์คำว่ารับตอนนี้คณะกรรมการ
ไปเลีย
เพิ่นไปรวบรวมคะแนนขอบคุณคุณมุกดานะครับ
แม่ ไปลักถ้วยเพิ่นนะ
เอา
คำว่ารับขอเบอร์โทรมือนุ่มโจซิโทรหาครับ
สนับสนุนโดย
เหลือเวลา 5 นาทีนะครับ
น้ำดื่มน้ำเพลิน
ฮะ
ตอนนี้กรรมการกำลังรวบรวมคะแนน
เอาอีกกัน
ป้าจะว่าเถอะ
มอนิ่งโจสลิง ขอบคุณคุณเกียงศักดิ์ครับขอบคุณคุณสุวัฒนี
ใส่อีกก็นะ แม่ผู้ลูกว่า
ขอบคุณคุณเพชรนครพล
เมื่อแข่งขันก็เฮ็ดน้ำยางสิบะนะ
ขอบคุณคุณธนายุทธ
แซ่บหลายมันเมาอีกแล้ว
ทองทองขอบคุณคุณสมทรง
เดี๋ยว
ขอบคุณคุณบำรุงศักดิ์ครับ
ไปเชียร์คะแนนน้ำเขาจะเข้ากัน
ขอบคุณคุณอิสระครับ
มี ไม่ใช่จืนเดี๋ยวก็เป็นพวงสิ
คนไหนจะเอาพิมพ์คำว่ารับขอเบอร์โทร
อันนี้ตัวแท้บ่เนี่ย
ของที่มาหลายเบิร์ดแล้วเบิร์ดเลยกาแฟเสด็จ3 กล่องแถมเสื้อหนึ่งแก้วครับขอบคุณคุณเพชรนครพลครับขอบคุณคุณต๋อมสุริพงศ์ครับ
โอ้บ่นเลยว่า อันนี้คือกำไฟอาหารเนาะค่ะพี่น้อง
ราเธอตอนราเธอตอนมอนิ่งเจสลิงมอนิ่งเจสลิง
โอ้ปุ๊กปุ๊ก
ของไผของผู้เอกของ
ขอบคุณเสียเอกเจ้าของกุนเชียงอร่อยอร่อยบอกว่าเอาแก้วขอบ คุณชาย
โอ้
วานแสนดี รับแก้ว ขอบคุณคุณระวีวรรณครับ ขอบคุณคุณหนูพักนะครับ
ลุกลองตัก
ขอบคุณคุณวัชรพร วงศ์ศรี
ลองคนๆ มึงดู
สนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงในช่วงโควิดครับ
คนๆ แม่มึงดู
แซ่บอีหลีน้ำยา
พี่น้อง น้ำยาข้นๆ อีหลีว่ะ
ผู้ใดสิแพ้ ผู้ใดสิชนะ
มาตักแบบม่วนๆ เด้อ
คุณนาวิเศษชาติ
เอิด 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 เอิด
หมดแล้วหมดเลยครับ เอาโป่งเมียดาโป่งเมียชม
เอาละ เอาละ ปิดฝาหม้อเนี่ย แรงสิลง
อยากได้ถ้วยนำแม่ภาพ
นี่เด้ เทหม้อหนึ่งออก เทหม้อหนึ่งออก เอาใส่หม้อหนึ่ง
ขอบคุณคุณวรพรชัยเพชรครับ
เอาไม่ใช่จืนจะเฮ็ดหยัง
เหลือเวลา 2 นาทีสุดท้ายครับ 2 นาทีสุดท้ายครับ กาแฟเสด็จ สามแถม
นี่ค่ะพี่น้อง
แถมเสื้อหรือแก้วเลือกเอาเลยครับ
ผาแดงนางไอ่ ความสวยงามของผาแดงนางไอ่ แล้วก็ความสวยงามหรือความเพียบพร้อมของขบวนแห่คือเรตที่ 3 นะครับ ที่เรตที่ 4 นะครับ ก็สิเกี่ยวกับร้องเพลงครับ ที่นี่นะครับ แต่ละเรตแต่ละคะแนนนะครับ คณะกรรมการก็ได้รวบรวมนะครับ เรตแรกบั้งไฟเอนี่ 30 คะแนน ผาแดงนางไอ่ 30 คะแนน ความสวยงาม ความพร้อมเพรียง 30 คะแนน แล้วก็คะแนนร้องเพลงอีก 10 คะแนน รวมเป็น 100 คะแนนครับ ถือว่าเป็นผลหรือเป็นคะแนนอย่างเอกฉันท์ คณะกรรมการกลางก็คือท่านซุปเปอร์เน่งสายจั่ว นี่ครับ และก็ท่านผู้ใหญ่สุรพลโสมา ตัวแทนของพี่น้องบ้านกกโก และก็กับผมนะครับ มานะชัย ผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับ การรวบรวมคะแนนมาแล้ว ก็ถือว่าเป็นตัวแทนมาเว้าชี้ชัดชี้ขาดให้กับพี่กับน้องมื้อนี้ ให้พี่น้องได้รับทราบ เอา เรตคะแนนรวมกันแล้วครับ ถึงสี่อย่าง
ใครเป็นคนมอบรางวัลอ่ะ
ตัดสินนะครับ
ใครเป็นคนมอบรางวัล
แต่ละเรตนะครับ เอาจังซี่ บั้งไฟ
พี่น้อง
เอ สวยงาม ได้แก่ คะแนนเสมอกันครับ 30 คะแนนครับ เบิ่งความสวยงามแล้วบ่แตกต่างแล้วก็บ่เกินกันนะครับ นี่คือการประดับประดา บ่ว่าสิเป็นหัวและหางบั้งไฟ บ่ว่าสิเป็นลูกบั้งไฟ ก็มีความแปลกแตกต่างกันไปนะครับ ก็ได้คะแนนส่ำกัน เอา ในเลขที่ 2 นะครับ คะแนนผาแดงนางไอ่ รางวัลผาแดงนางไอ่ คะแนนเต็ม 30 คะแนน ได้แก่ เสมอกันครับ
ผาแดง
เอาเชิญครับ
ผาแดงมันเอาเด็กน้อยแหม ตั้งนี่เด็กน้อยเนาะ
ทีมงานบ้านกกแพง ทีมงานบ้านกกโก จริงๆ แล้วนะครับ แบ่งออกเป็น 15 คะแนน ระหว่างผาแดงกับนางไอ่ มันสิเป็น 30 คะแนน ให้นางไอ่ 15 คะแนนท่อกัน แต่ว่าผาแดงให้คนละ 14 คะแนน หักออก 1 คะแนน ด้วยความแปลก
กันว่ามึงหนาบ่เกินกันมาได้หรอกว่า
ความสวยงาม ขบวนเอ ขบวนแห่ ความเพียบพร้อม รางวัลชนะเลิศ ความเพียบพร้อม 30 คะแนน ได้แก่ กรรมการกลางกะ 30 กรรมการบ้านกกโกกะ 30 กรรมการบ้านกกแพงกะ 30 เสมอกันครับ เหลือสุดท้ายเด้
เหลือเลขสุดท้ายอีกแล้วครับ
คะแนนร้องเพลง
โอ้ เหลืออีกบ่
แม่นครับ
เอาละพี่น้องครับ เหลืออีก เหลืออีก ลุ้นลุ้นลุ้นกันครับ
พี่น้องครับ เอาสิลุ้นบ่ครับ คันบ่ลุ้นคณะกรรมการก็สิบ่บอก
จะได้กันเสมอ ว่าเสมอมาบ่ได้
กกแพง กกโก
แจ้งหน้ายากที่หยังผาแดง
เอาจังซี่ครับ ขอให้ประกาศผลรางวัลนะครับ ในการประกวดร้องเพลงรางวัลสุดท้าย 10 คะแนนแต่ละกลุ่ม เลขรางวัลของบ้านกกแพงนะครับ มีตัวแทนที่เขาร้องเพลงนะครับ ได้รางวัลประกวดในขบวนแห่ครั้งนี้ เอ้า
เงียบแต่
10 คะแนนครับ
ศาลกรรมการ ศาลกรรมการ
ลุ้นกันครับ ลุ้นกันครับ
กรรมการนะครับ ถือว่าบ่ได้เอนเอียงไปทางใด ถือว่ามื้อนี้มาเป็นท่านเปาตรงศิลป์ มาเป็นตัวแทนคณะกรรมการกลางก็มา คณะกรรมการขอบก็มา มาเบิดทั้งกกโกกกแพง สำหรับคะแนนของพี่น้องทางบ้านกกโก ให้คะแนน เท่าไหร่ครับ 10 คะแนนเสมอกันครับ
เสมออีกแล้วพี่น้อง
ตัดสินใจลำบากหลายครับพี่น้อง
ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสาม
สรุปคือเสมอค่ะ
นะครับ คะแนน
ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ
นะครับ เอา